นี่เป็นคริสต์มาสแรกในรอบหลายปีที่เราได้อยู่พร้อมหน้ากันพ่อรักลูกๆนะพ่อจะชดเชยเวลาที่เสียไปทางก,การกระสงสัยว่าสารเตส้นกาที่เคยไล่ปรบาบเชญกรรมกลับมาแล้วหรือไม่อดูจะกลับมาทำร้ายฉันเราต้องกังวลไหมคะไม่ไม่ไม่ต้องกังวลพ่อจะกลับมาก่อคริสต์มาสพ่อสัญญา ตอนที่ฉันสมชุดนี้ฉันสร้างศัตรูว่าเป็นขยุคุณคือฮอกอายแล้วเธอเป็นใครบางคนก็เรียกฉันว่ามือธนูที่โคตรไม่เป็นคุกงั้นไม่ไป ไงาย่รักผมจะได้กลับในอีกวัน2วันรอก่อนนะคิดว่าแต่การมาซับซ้อนขึ้นมากวันหยุดยาวปีนี้ขอมคว่าที่ดีที่สุด มาพร้อมกับธนูนี่มันอันตรายเกินไปไอ้ดอกนี้เนะ่เดี๋ยพูดว่าแน่แบบนั้นอีกนะโอ้แม่เจ้ยังมีธน,นูที่อันตรายกว่าดอกนั้นอีกเหรอโ oh. คริสต์มาสวุ่นวายเป็นม้วน